สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับ RueaJeelo ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สวัสดีเราก็มาอยู่กับเกม 7 บาปกันอย่างเช่นเคยนะครับ ในที่สุด PatchNote ฉลอง 4 ปีเกม 7 บาป ก็ได้ Update เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ จะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราก็มาดูไปพร้อมๆกันเลยครับสำหรับวันพรุ่งนี้นะครับจะมีการ Update แล้วก็ปิดปรับปรุงเซิร์ฟประจำสัปดาห์เวลา 8 โมงจนถึง 11 โมงนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็อย่าลืมมา logout ออกเกมก่อนช่วงเวลา 8 โมงเช้าเพื่อป้องกันข้อมูลของเราด้วยนะครับ และสำหรับตัวละครใหม่ที่ Update เข้ามาในรอบนี้นะครับ ผู้ข้ามขีดจำกัดบันหรือว่าบันแสงนั่นเองครับ ก็สำหรับความสามารถของบันนะครับ คลิปนี้เนี่ยผมจะไม่พูดซ้ำอีกรอบนะเพื่อนๆ ใครที่อยากจะดูนะครับ ลองย้อนไปดูคลิปก่อนหน้านะครับ เพราะว่าผมได้ทำไปแล้วนะ แล้วก็ต่อมาคอนเทนต์ใหม่ครับสำหรับรอบนี้นะครับจะมีการเปิดเนื้อเรื่องหลักบทที่ 27สำหรับเพื่อนๆคนที่กำลังรอเนื้อเรื่องใหม่อยู่นะครับพรุ่งนี้เนี่ยก็จะได้ดูกันต่อแล้วนะ และหัวข้อต่อมาครับเป็น Update ใหญ่ประจำ4 ปีเลยก็ว่าได้นะครับ นั่นก็คือการปลดวิวัฒน์อัศวินระดับสูงขั้น LR ครับ โดยตัวละครแรกที่จะได้รับการปลดนะครับ นั่นก็คือ Lost Wayne Meliodas ครับ ซึ่งการปลดระดับ LR มันจะเปลี่ยนทั้งรูปลักษณ์อัศวิน เพิ่ม stat พื้นฐานนะครับ และที่เด็ดที่สุดก็คือการอัปเกรดเอกลักษณ์ skill รวมไปถึงท่าไม้ตายด้วยครับ และสำหรับเงื่อนไขการปลดวิวัฒน์ระดับตำนาน LR นะครับ เราจะต้องทำการปลดเลเวล 100 พร้อมกับปลุกพลังแฝงหรือว่าดาวม่วงขั้น 6 นะครับ จึงจะสามารถเปิดใช้งานวิวัฒน์ตำนานของอัศวินได้ครับ เวลาที่เพื่อนๆต้องการปลดระดับ LR เนี่ยก็คือสามารถคลิกตรงนี้ได้เลยนะครับ โอ้โหดูไอคอนนี้อลังการโคตรๆนะ เป็นสีรุ้งเลยนะครับ พอคลิกเสร็จมันก็จะมาเป็นด้านขวาตรงนี้นะครับ ซึ่งแน่นอนว่ามันจะต้องใช้วัตถุดิบเพิ่มเติมด้วยนะครับในการปลดระดับ UR ไป LR นะครับสำหรับวัตถุดิบที่ใช้มีอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกตำราเวทขั้น 7 ดาวครับ โดยเราจะสามารถรับตำราเวท 7 ดาว ได้จากการแลกเปลี่ยนวัตถุดิบนะครับ ก็รายละเอียดเนี่ยเขาบอกว่าให้เราไปดูเพิ่มเติมในเกมอีกทีหนึ่งนะ ก็น่าจะเป็นเอาหนังสือ 6 ดาว ไปแลกกับ King ให้เป็น 7 ดาวนะครับ ส่วนไอเทมที่2นะครับจะเป็นไอเทมใหม่ครับ เรียกว่าตราประทับตำนานครับสำหรับไอเทมนี้นะครับเราจะสามารถได้จากคอนเทนต์ในเกม อย่างเช่น Arena Hero นะครับ อันนี้จะเป็นโหมดใหม่ที่จะ Update เข้ามาในรอบนี้นะครับ และเขาวงกตใต้ดินด้วยครับ โดยจะมี limit การครอบครองไอเทมนี้นะครับ สูงสุดอยู่ที่ 100 ชิ้นครับ นั่นหมายความว่าเราไม่สามารถเก็บให้มัน over ได้นะ เพราะว่ามันจะมี maximum อยู่นะครับ และเพื่อเป็นการฉลองการปลด limit LR ตัวแรกของเกมนะครับ จะมีแจกตราประทับตำนานอันนี้เนี่ยผ่านกิจกรรมรางวัลสุดพิเศษ ตลอดระยะเวลา Grand Festival ครบรอบ 4 ปีด้วยนะครับ และสุดท้ายที่ต้องใช้นะครับก็จะเป็นสร้อยระดับ UR นะ แล้วก็ต่อมาคอนเทนต์ใหม่ครับ Arena Hero ครับสำหรับคอนเทนต์นี้นะครับเราจะสามารถเข้าได้ทางเมนูต่อสู้นะครับตรงนี้นะมันจะอยู่ล่างสุดเลยครับซึ่งการเข้าเล่นโหมดนี้เนี่ยเราจะต้องใช้พลังงาน 60 Stamina นะครับต่อการลง 1 ครั้ง วิธีดำเนินการเราจะสามารถเลือก 1 จาก 5 ลีกที่มีระดับความยากแตกต่างกัน เพื่อต่อสู้กับศัตรู 3 คนได้นะครับโดยศัตรูจะมีทีมป้องกัน 5 ทีม ประกอบไปด้วยอัศวิน 4 คน หากโค่นทีมป้องกันได้ทั้งหมดก็จะชนะการต่อสู้นะครับโอ้โหบอกเลยอันนี้คือโคตรโหดนะเพื่อนๆคือศัตรู1คนเนี่ยมันจะมี 5 ทีมย่อยนะครับนั่นหมายถึงว่าเราจะต้องสู้ทั้งหมดถึง 15 ทีมเลยนะและหากเราสามารถชนะศัตรูในทั้งหมดในลีกได้นะครับก็จะสามารถรับเหรียญ Arena Hero ได้ครับสำหรับ Arena Hero นะครับจะดำเนินการเป็นระยะเวลา 4 สัปดาห์โดยจะรีเซ็ตข้อมูลการท้าทายแล้วก็รางวัลทุกสัปดาห์ครับอ๋อนั่นหมายความว่าคือโหมดนี้เนี่ยมันไม่ใช่โหมดถาวรเพื่อนๆมันจะเป็นโหมดที่มาเปิดเป็นครั้งคราวนะใครที่เคยเล่นโหมดสงคราม guild นะครับมันค่อนข้างใกล้เคียงกันเลยนะแต่ว่าถ้าเกิดใครที่ไม่เคยเล่นเนี่ยเดี๋ยวพอมันเปิดนะครับก็ลองไปเล่นดูกันได้นะสำหรับของรางวัลนะครับก็จะเป็นตามนี้เลยเพื่อนๆซึ่งของรางวัลที่ทุกคนต้องการเนี่ยก็น่าจะเป็นเหรียญอันนี้นะเพื่อไว้ใช้ปลดดัดตัวใหม่นะครับสำหรับร้านค้าประจำซีซั่นที่ใช้เหรียญ Arena Hero นะครับรอบนี้เนี่ยของที่แลกได้นะครับก็จะตามนี้เลยเพื่อนๆแล้วก็ต่อมา costume ใหม่เจ้าของกระบองศักดิ์สิทธิ์และ rerun costume นะครับก็รอบนี้เนี่ยจะมี costume นะครับของบันชุดใหม่มาถึง 3 ชุดนะครับแล้วก็จะมี costume rerun ของ Meliodas ลอดเวนอีก 2 ชุดนะครับจะเป็นชุด costume วันหยุดกับแฟนตาซีในภาพฝันครับโดยชุดบันนะครับอันนี้เนี่ยจะไม่ใช่ limited เพื่อนๆเขาจะเปิดขาย 2 สัปดาห์ก่อนนะครับสำหรับคนที่อยากจะได้ชุดไปใช้ก่อนนะส่วนใครที่อยากจะซื้อแยกนะครับก็ต้องรอหลังวันที่ 13 เดือน 6 เวลาบ่าย 2 เป็นต้นไปนะครับก็จะสามารถซื้อแบบแยกส่วนได้นะครับส่วน costume ของดัตที่ rerun เนี่ยอันนี้คือเติมเงินซื้อได้อย่างเดียวครับไม่มีแยกขายโดยใช้เพชรนะสำหรับระยะเวลาขายนะครับก็จะเปิดขาย 2 สัปดาห์ด้วยกันนะครับแล้วก็ต่อมาเซตการ์ด artifact ใหม่ครับสำหรับเซตนี้นะครับจะเป็นเซตฉลองครบรอบ 4 ปีโดยความสามารถของเซตนะครับจะสามารถเพิ่มพลังชีวิตสูงสุดของอัศวินพวกพ้องเผ่ามนุษย์ N% และลด damage ที่ได้รับจากการโจมตีเดี่ยว X% ได้ครับโดยค่าสูงสุดนะครับถ้าเพื่อนๆอัพเต็มสามารถเพิ่มพลังชีวิตสูงสุดได้ 7% แล้วก็ลด damage จากการโจมตีเดี่ยวได้ถึง 10% เลยครับและในครึ่งแรกนะครับการ์ด artifact ที่เราจะหาได้ของเซตนี้เนี่ยจะมีเพียงแค่ 3 ใบแรกเท่านั้นเพื่อนๆส่วน 2 ใบหลังนะครับเขาก็มีเขียนดอกจันอยู่ตรงนี้นะมันจะถูกเพิ่มในวันที่ 13 เดือน 6 หลังปิดปรับปรุงเซิร์ฟนะครับต่อมาครับเพิ่มวัตถุศักดิ์สิทธิ์ใหม่นะครับโดยรอบนี้เนี่ยจะมีการเพิ่มวัตถุศักดิ์สิทธิ์ของ 2 ตัวละครครับตัวแรกจะเป็นลอตเวนครับความสามารถของมันก็คือสามารถเพิ่ม damage ที่ตนเองสร้าง 10% ต่อเกจไม้ตายตนเอง 1 จุดได้นะครับก็ถ้าเกจเต็ม 5 จุดจะสามารถทำ damage ได้แรงขึ้นถึง 50% นะส่วนน้อง DNA ครับทุกครั้งที่ตัวเองตั้งท่าจะสามารถเพิ่ม damage ที่อัศวินพวกพ้องสร้างได้ถึง 30% เป็นระยะเวลาถึง 2 turn เลยครับ ต่อมาร้านค้าเหรียญ Festival นะครับ เพื่อนๆจะสามารถแลกได้หลังปิดปรับปรุงเซิร์ฟไปจนถึงวันที่ 4 เดือน 7 เลยครับ ก็สำหรับตัวละครที่แลกได้ในรอบนี้นะครับ ก็จะมี line up ตามนี้เลยครับ แล้วก็ต่อมาสงครามบอสกลุ่มอัศวินนะครับ เมื่อ reset กลุ่มอัศวินครั้งถัดไปบอสเอเน็กจะถูกปรับเป็นนอก season นะครับ แล้วก็บอสเคลากจะกลับมาแทนนะ ต่อมาแพ็กเกจใหม่ครับสำหรับหน้าตาแพ็กเกจในรอบนี้นะครับ เอาจริงก็ไม่ค่อยแตกต่างจากเดิมมากนะครับ ใครที่ต้องการแพ็คไหนเนี่ยก็สามารถมาจัดกันได้นะ ทั้งแพ็คเพชรพร้อมตั๋ว หรือจะเป็นแพ็คเพชรล้วนก็ได้นะครับ ส่วนแพ็คอื่นๆที่น่าสนใจนะครับ ก็น่าจะเป็นแพ็คพวกสร้อยคอมั้ง พวกทั่งพวกนี้เนี่ยรู้สึกว่ามันได้มากกว่าเดิมด้วยนะครับ แต่ว่าราคาเนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเท่าไหร่ อาจจะต้องรอเช็คในเกมอีกทีหนึ่งนะครับ มีแพ็กเกจถุงนำโชคฉลองครบ 4 ปี Grand Cross ด้วยนะครับ และสำหรับคนที่ขี้เกียจปั้นอุปกรณ์ขี้เกียจฟาร์มนะครับ ตรงนี้เนี่ยเขาก็มี <laughs> แพ็คสุดยอดอุปกรณ์กลับมาขายอีกครั้งนะครับ โดยเซตที่มาขายรอบนี้เนี่ยก็จะเป็นเซตเลือดป้องกันนะครับ ใครสายเปย์ไม่มีเวลานะครับก็จัดได้นะ แต่ถ้าส่วนตัวแล้วเนี่ยผมแนะนำว่า <laughs> ไปเปย์เพชรดีกว่า แล้วก็ยอมเสียเวลาฟาร์มหน่อยนะครับ ถ้าใครที่เป็นสาย value นะ และที่น่าสนใจจริงๆครับสำหรับรอบนี้เนี่ยก็คือนี่เลยเพื่อนๆสุ่ม Power Up โพลสำรวจ Grand Festival 4 ปี Grand Cross ครับสำหรับตั๋ว Gacha บันอันนี้นะครับ มันจะเป็นตั๋ว Gacha พิเศษเพื่อนๆ ที่จะช่วยเพิ่มโอกาสออกบันนะครับ มากกว่าเดิมถึง 50%นะ เพราะจากเดิมนะครับโอกาสออกถ้าเราเปิดตู้ปกติเนี่ยมันจะอยู่ที่ 0.25%นะครับโอกาสที่จะออกบัน แต่ถ้าเพื่อนๆใช้ Gacha นี้นะครับโอกาสที่จะได้บันเนี่ยมันจะเพิ่มเป็น 0.375%นะสำหรับใครที่เป็นสายเปย์นะครับก็ไปจัดกันได้นะ อ๋อใช่แต่ว่าไอ้แต้ม mileage นะครับของตู้พิเศษตู้นี้เนี่ยมันจะไม่รวมกับตู้หลักนะครับ อันนี้ก็ต้องระวังด้วยนะ และสุดท้ายครับเพิ่ม 1 แพ็กเกจจำหน่ายถาวรนะครับจะเป็นแพ็กเกจลดราคาครั้งใหญ่นิดฮอกสมบูรณ์ครับสำหรับร้านค้า Update นะครับรอบนี้เนี่ยก็มีเพียงเท่านี้เพื่อนๆ ต่อมากิจกรรมใหม่ครับโอ้โหบอกเลยว่าวันนี้นี่ <laughs> คลิปยาวมากนะ คือ Update เนี่ยถ้าดูจากที่ผมลากสกอร์นะ อันนี้เนี่ยเพิ่งครึ่งทางเองเพื่อนๆสำหรับกิจกรรมรอบนี้มีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราก็รีบมาไล่ดูกันเลยดีกว่า อย่างแรกกิจกรรมเช็คชื่อ Grand Festival 4 ปีนะครับ ก็จะเป็นกิจกรรมเช็คชื่อ ถ้าเพื่อนๆมาเช็คครบทุกวันนะครับ จะได้เพชรรวมสูงสุดถึง 300 เม็ดเลยครับ แล้วก็ต่อมานะครับกิจกรรมเช็คชื่อ Grand Festival 4 ปี Grand Cross 2 ครับ อันนี้ก็จะเป็นตั๋วพิเศษนะครับที่เอามาไว้เล่นกิจกรรมนี้ครับ กิจกรรม Gift Box ก้าวกระโดดครบ 4 ปี part 1นะครับ โดยกิจกรรมนี้เพื่อนๆจะได้รับตัวละครถึง 5 ตัวเลยครับ โดย 4 ตัวเนี่ยมันจะ fix มาอยู่แล้วนะครับ ตัวแรกเนี่ยก็จะเป็นหมูฮอกนะครับ ตัวที่2ลิเลียเขียว ตัวที่ 3 เกียร์มอตัวล่าสุดนะครับ และตัวที่ 4 เฟรครับ เอาจริงเฟรนี่คือสุดมากนะ ผมไม่คิดว่าทีมงานเนี่ยจะแจกเลยนะครับ แต่ที่สุดไปกว่านั้นครับ ตัวที่ 5 เพื่อนๆจะได้รับตั๋วพิเศษนะครับ ที่สามารถเลือกตัวละคร seasonal นะครับ จาก 5 ตัวด้านบนตรงนี้นะครับ ที่เพื่อนๆต้องการ 1 ตัวได้เลยครับ นอกจากนี้ยังมีตั๋วอุปกรณ์ RSR ปลุกพลังครบเซต Option Max ให้ด้วยนะครับ และตั๋วเลือกอุปกรณ์ระดับ SSR แบบปลุกพลังครบเซตด้วยครับก็นี่เลยครับรางวัลกิจกรรมนะ อันนี้เนี่ยเขาก็สรุปมาให้ดูอีกทีนะครับว่าสิ่งที่เราจะได้นะครับมีอะไรบ้างนะ โอเค อันนี้ผมก็ข้ามเลยละกัน ต่อมาภารกิจสุดพิเศษ Grand Festival ครบ 4 ปี Grand Cross Part 1 ครับ อันนี้ก็เหมือนเดิมเลยนะครับ มาทุกกิจกรรม Fest อยู่แล้ว มันจะมีภารกิจให้เราเคลียร์ แล้วถ้าเพื่อนๆเคลียร์ครบ จะได้รับตั๋วเปิด Gacha บัน Fest นะครับ รวมทั้งหมด 10 ตั๋ว แล้วก็มีตั๋ว Jumping Box นะครับ กิจกรรมด้านบนให้อีก 50 ตั๋วตรงนี้ด้วยนะ ส่วนรางวัล final นะครับ จะเป็นตราวิวัฒน์ step เดียว ซึ่งตราอันนี้เนี่ย ถ้าได้มาเพื่อนๆก็อย่าลืมรีบใช้กันด้วยนะ เพราะมันจะถูกลบพร้อมปิดปรับปรุงในวันที่ 4 เดือน 7 หรือว่าหลังตู้ Fest หมดนะครับ ต่อมากิจกรรม Gift and Snatch อันนี้ก็เหมือนเดิมเลยนะครับ เป็นเหมือน buff พิเศษที่เราสามารถเลือกได้ในช่วงกิจกรรม Fest นะครับ นอกจากนี้ยังมีกิจกรรม Bingo Grand Festival ครบรอบ 4 ปีด้วยนะครับ ก็สำหรับรายละเอียดอีเวนต์เนี่ยมันก็เหมือนเดิมนะ เรามาดูของรางวัลดีกว่า ของรางวัลที่ได้นะครับ ก็จะเป็นตามนี้เลย ซึ่งของรางวัลที่น่าสนใจในรอบนี้นะครับ ก็จะมี costume แต่งบ้านนะครับ อันนี้อันใหม่เพื่อนๆ แล้วก็ยังมีเซตการ์ด artifact นะครับ อยู่ตรงนี้กับตั๋ว Jumping Box นะครับ ตรงนี้อีก 50 ตั๋วด้วยนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยยังไงก็ต้องเล่นให้ครบครับบิงโกพลาดไม่ได้นะ ต่อมาพาเลทบอสกิจกรรมบอสเนี่ยมันจะถูกเพิ่มเข้ามาทุกสัปดาห์นะครับ โดยของรางวัลที่ได้นะครับ ก็จะเป็นตามนี้เลยครับ ก็อย่าพลาดนะครับ เอาจริงทุกคอนเทนต์เนี่ยมันเล่นไม่ยากเพื่อนๆแล้วก็ของรางวัลที่ได้เนี่ยบอกเลยว่าคุ้มแน่นอนนะครับ และแน่นอนเป็น festival ของบันนะครับ รอบนี้เนี่ยก็มีสูตรอาหารสุดพิเศษของบัน Grand Festival 4 ปีด้วยครับ ก็สำหรับอาหารนะครับจะมี 3 เมนูนี้ครับที่ถูกเพิ่มขึ้นมาใหม่นะ จะมีเป็นเค้กนะครับเอลแดงสูตรพิเศษ แล้วก็สเต็กสูตรพิเศษนะครับ โดยเค้กฉลองนะครับความสามารถของมันก็คือเพิ่มปริมาณได้รับเศษความทรงจำจากหอคอยแห่งต้นไม้โลกเพิ่มขึ้นอีก 10 ชิ้นครับ ส่วนเอลแดงนะครับ damage ที่ได้รับจากท่าไม้ตายจะลดลง 50%แต่ไม่สามารถใช้ได้ที่ศึกทำลายล้างแล้วก็ PVP นะครับ และสุดท้ายสเต็กเพิ่มอัตราได้รับวัตถุดิบเสริมพลัง costume และวัตถุดิบวิวัฒน์จากศึกทำลายล้างเพิ่มขึ้นอีก 100%ครับ ต่อมา Dungeon Grand Prize s o g a l e t Festival ฉลองครบ 4 ปีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นดันพิเศษที่จะอยู่ในหอคอยโซกาเลสเราจะสามารถสู้ได้วันละ 1 ครั้งนะครับ และมันก็จะมีการันตีของ drop ด้วยเพื่อนๆ โอ้โห บอกเลยว่าโคตรเด็ด ได้เพชร 2 เม็ดฟรีทุกวันนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้นี่ห้ามพลาดเด็ดขาดเพื่อนๆ และสำหรับของตกแต่งโรงเตี๊ยมใหม่นะครับ ครบรอบ 4 ปีเนี่ย ตรงนี้เขาก็มีสรุปนะครับว่าของทั้ง 3 อย่างที่ Update เข้ามาในรอบนี้ เราจะได้จากคอนเทนต์ไหนบ้างนะครับ ก็อันแรกนะครับได้จากศูนย์แลกเปลี่ยนสงครามบอสกิจกรรมกรีออนครับ ส่วนอันที่ 2 จะได้จากกิจกรรมบิงโกนะครับ แล้วก็สุดท้ายอันที่ 3 รางวัลแต้มสะสมตัดสินทวีโก้นะครับ ก็สำหรับอันที่ 3 เนี่ยจะถูกเพิ่มเข้ามาตอนครึ่งหลังหรือว่า part ที่ 2 ของ festival นะครับ และแน่นอนพลาดไม่ได้ครับกับกิจกรรมแลกเปลี่ยนวัตถุดิบพัฒนากับคิงนะครับ รอบนี้ก็กลับมาอีกหนึ่งครั้งนะครับ ซึ่งของที่แลกได้เนี่ยเอาจริงก็เหมือนเดิมนะ ไม่ได้มีอะไรแปลกใหม่นะครับ ก็อย่าลืมไปแลกกันด้วยนะครับ เพราะมันคุ้มมากๆ ซึ่งสิ่งที่ไม่คุ้มเนี่ยมีแค่อย่างเดียวครับ คืออันนี้เลยสร้อย SR 30 อันนะครับ ไปแลกตาปลุกพลังครบเซตอันเดียวนะครับ อันนี้นี่คือโคตรขาดทุนนะ ส่วนอันอื่นเนี่ยสามารถแลกได้เลยนะครับ แล้วก็กิจกรรมสนับสนุนพัฒนา อันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ต่อมากิจกรรมถุงนำโชค 4 ปีนะครับ อันนี้ก็กลับมาอีกครั้งนะครับ ถ้าเปิดครบทุกถุงเราจะได้เพชรเพิ่ม 10 เม็ดด้วยนะ แต่ตรงนี้เนี่ยใครที่เป็นสายฟรีนะครับ มันเปิดไม่ครบทุกถุงอยู่แล้วนะ เพราะจากคอนเทนต์ในเกมมันจะแจกแค่ 3 ถุงครับ ส่วนอีก 3 ถุงที่เหลือนะครับ เพื่อนๆจะต้องเติมเงินเท่านั้นนะ แล้วก็กิจกรรมเพิ่มจำนวนครั้งรางวัลดูโฆษณาในเกมครับ <laughs> เดี๋ยว อันนี้เอามาเป็นกิจกรรมได้ด้วยเหรอ ก็รายละเอียดกิจกรรมนะครับ เขาบอกว่ารูเล็ตหอคอยโซกาเลนะครับ จากเดิมจะได้วันละ 3 ครั้ง มันจะเพิ่มเป็นวันละ 5 ครั้งนะครับ ส่วนสุ่มฟรีจากเดิม 1 ครั้ง ก็จะเป็น 2 ครั้งนะครับ ก็ตรงนี้เนี่ยใครมีเวลาว่างนะครับ ก็มาดูกันได้นะ เพราะถ้าดวงดีเนี่ยเพื่อนๆอาจจะได้เพชรเพิ่มเติมอีกนะครับ แล้วก็สุดท้ายครับกิจกรรมต่อสู้สำหรับรอบนี้นะครับมีเพิ่มมาเพียงแค่อันเดียวเท่านั้นนะครับ ส่วนการแก้ไขระบบ รอบนี้นะครับเขาจะปรับให้เราสามารถดู preview รางวัลบิงโกทั้งหมดได้แล้วนะครับ แล้วก็อย่างที่ 2 เพิ่มฟังก์ชันข้ามขีดจำกัดต่อเนื่องสำหรับอัศวินนะครับ ในที่สุดครับ <laughs> หลังจากผ่านไป 4 ปีนะครับ ระบบนี้ก็เข้ามาแล้วเพื่อนๆสำหรับระบบนี้เนี่ยเป็นระบบที่เราสามารถแบบอัพเลเวลแบบรวดเดียวได้เลยอ่ะ คือเราไม่ต้องมานั่งกดทีละ5เวล5เวลนะ เราสามารถข้ามจาก 60 ไป 100 ได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีการปรับปรุงการแสดงรางวัลกิจกรรมถุงนำโชคนะครับ และสุดท้ายเพิ่มจำนวนครอบครองสูงสุดสำหรับสล็อตทั่ง 1 ช่องครับ อันนี้เนี่ยก็เป็นอีกอันหนึ่งที่เด็ดเพื่อนๆ เพราะจากเดิมนะครับช่องทั่งเนี่ยมันเป็นอะไรที่เปลืองมาก เพราะว่ามันเก็บได้แค่ 99 ชิ้นนะครับ แต่ว่าหลังจากการอัปเดตรอบนี้นะครับ มันจะขยายเป็น 999 ชิ้นครับ ส่วนอื่นๆนะครับ สิ่งที่ต้องระวังนะครับก็คือนี่เลย เขาจะทำการลบวัตถุดิบ วัตถุศักดิ์สิทธิ์ 7 บาป X เกิดชาตินี้พี่ต้องเทพทั้งหมดนะครับ หลังจากการปิดปรับปรุงวันพรุ่งนี้นะ เพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่ได้ไปปลดนะครับ อาวุธประจำตัวของเหล่าตัวละครโคลาโบนะครับ เพื่อนๆก็อย่าลืมไปปลดกันด้วยนะ วันนี้เนี่ยวันสุดท้ายแล้วนะครับ โอเคครับ ก็ทั้งหมดนี้นะครับจะเป็นข้อมูลที่จะถูก Update เข้าเกมในวันพรุ่งนี้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็เอาไว้เท่านี้เลยกัน ขอบคุณทุกคนที่เข้ารับชมมาก แล้วเจอกัน สวัสดีครับ
ただ風に揺られて何も考えずに、ただ雲を眺めて過ごすのもいいよね。誰しも何かしら使命を抱えてる。ただそれ。